สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับ ตัดการดัดแปลง ไฟศาลนะฮะ ไฟศาลอันนี้เป็นเป็นระบบ โซลาร์เซลล์ กลางวันก็จะรับแสงอาทิตย์อยู่บนด้านบนเนี่ยครับกันฝนกันอะไรหมดนะครับ ตกกลางคืนมีความมืดก็จะเปิดแสงก็จะเปิดเอง นะฮะเปิดจนใกล้ใกล้ ใกล้ๆดึกมากก็จะเริ่มหลีลงหลีลงแล้วก็ไปรับแสงอีกที ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะ แล้วเราใช้ ทำไว้ศาลพระภูมิ นะฮะและอันนี้ก็จะปลูก ต้นไม้ ซับซับทวีนะฮะ คือเพื่อเพื่อประดับให้มันดูสวยงาม ไว้บนศาลฉะนั้นอันนี้เราทำเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องไฟศาลช็อต เพราะบางครั้ง ผู้ที่ไปทำไฟศาลเนี่ยยืนบนพื้นปูนมีความชื้น ก็จะโดนไฟ ดวงเล็กๆในศาลเนี่ยดูด อันตรายมากครับ ก็ แนะนำอันนี้ให้ ก็มีคนเข้ามาสอบถามพอสมควรนะครับ เพราะเราไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับไฟเลยเพราะว่าไฟศาลดวงเล็กเนี่ยจะเป็นไฟสองร้อยยี่สิบอันตรายครับ ต้องเป็นช่างเท่านั้นที่จะที่จะไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้ถ้าเผื่อเป็น คนที่ไม่มีความรู้ทางไฟฟ้านี่อันตรายมากครับเพราะดูทีดิงลงกาวเลยนะฮะ ฉะนั้นผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ ให้เพื่อนๆได้ทราบว่าเราออกแบบมานะแล้วโซลาร์เซลล์ตัวนี้ราคาก็ไม่สูงนะฮะมีมีหาหาหา หาได้ตามท้องตลาดด้วยนะฮะก็เป็นแบบรุ่นล่าสุดที่ออกมา ไฟก็มีทั้งสีสีขาวสีเหลืองนะฮะแล้วแต่เราชอบนะฮะ ถ้าเผื่อเราต้องการให้สว่างเราก็ติดสองข้างซ้ายกับขวา ฉะนั้น ไฟศาลเราก็จะปลอดภัยจะเจอหน้าฝนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะรับอันตรายจากไฟในศาลนะฮะ เราก็ปลูกต้นไม้ดัดแปลงเอานะฮะก็เลย นำเรียนสิ่งที่เราเราคิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับ สำหรับงานที่เรา ด้านไฟฟ้าหรือว่าปลอดภัยจากการโดนไฟดูด นะ ก็ เป็นประโยชน์แล้วพื้นนี่เราก็ใช้หินอ่อน นะฮะเนี่ยหินอ่อนลายมันสวยครับเนี่ยลายมันจะฝังยาวสวยฮะขัด ขัดดีแล้วลงน้ำมันอะไรก็แล้วแต่ขัดน้ำมันขัดไอ้พวกหินอ่อนนี่ก็จะเงานะฮะ แล้วก็ผมก็เลยแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับสวัสดีครับ